แสดงว่ามันไม่ครบ โอ้โห ใครจะดูวะเนี่ยเฮ้ยอันนี้อันตรายนะ ไม่มีในคู่มือใบต่อเนี้ย ครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อ่า มาต่อกันเลยนะครับกับตัวที่ สอง ที่ผมเคยพูดไว้หลังจากคลิป Double O Seven Sauce นะครับ วันนี้ผมจะมา unbox เจ้าตัวนี้ครับ เอ ที เอช ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ มันคืออะไรนะครับ มันคือโมจีนแบรนด์ใหม่นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่า มันเขียนว่าบูจิโมวันอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า แต่กล่องเนี่ยมันจะมาหน้าตาแบบเรียบๆอย่างนี้เลย ไม่มีอะไรเลย มีแค่โค้ด เอ ที เอช ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ข้างในเนี่ยมันคือ Strike Gundam นะครับ แต่มันไม่ใช่ Strike ธรรมดานะครับ มันเป็น Master Grade ที่ถูกถอด detail ออกมาจาก Perfect Grade อ่า ปกติ Perfect Grade เนี่ยมันจะมีขนาดอยู่ที่ประมาณสักหนึ่งต่อหกสิบ นะครับ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันถูกถอดสเกลมาจากหนึ่งต่อหกสิบ นะครับ ก็คือทำจากหนึ่งต่อสิบให้เป็นหนึ่งต่อร้อยนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เป็นตัวที่ผมเซอร์ไพรส์มากนะ เพราะว่าพอผมได้แกะแผงออกมาจริงๆแล้วอะผมไม่เคยเห็นโมจีนนะครับที่ทำแผงออกมาแบบพลาสติกเนื้อแบบนี้ ซึ่งมันไม่ใช่พลาสติกเนื้อธรรมดาเว้ย เดี๋ยวผมจะแกะให้คุณดู อ่า นี่เป็นคู่มือนะครับ เนี่ยเนี่ยมันเขียนว่าวูจิโมเสียงอะไรประมาณนี้นะครับใน เอ ที เอส ศูนย์ศูนย์หนึ่ง จริงๆแล้วมันก็คือ Strike นะครับ เอ่อ ถ้าผมไม่แน่ใจอ่ะ ก่อนหน้านี้มันมีค่ายดากอนโมโมโกะก็ทำมาหน้าตาแบบนี้เหมือนกันก็คือถอดเอาสเกลของ Perfect Grade มาเลยนะครับตัวนี้ ซึ่งมันเป็นตัวที่สวยมากนะ แต่ประเด็นมันไม่ได้อยู่ตรงนั้น ประเด็นสำคัญที่ผมจะพูดถึงคือผมขอชื่นชมตัวนี้เลยนะ ตอนแรกอะที่ผมแกะออกมาแล้วผมแบบ เอ๊ะจะทำสีดีไหมไม่ทำสีดีไหม พอผมมาเจอพวกแผงที่เป็นสีเงี้ย ตอนแรกอะผมเห็นแผงสีพวกแบบแผงโครงในก่อนแล้วผมรู้สึกว่าโครงในอะแม่งไม่สวยเลย สีแม่งไม่สวยเลย สีไม่ได้เลย น่าจะต้องโดนทำสีทั้งตัวนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูดีกว่า อุ้ย อ๋อ นี่มีชิ้นหลุดด้วยนะครับ อ่า รู้สึกว่าจะเป็นชิ้น อันนี้ part หลุดออกมาจากแผงนะ น่าจะเป็นชิ้นนี้ โชคร้ายไปนิดนึง <laughs> อ่ะทีนี้มาพูดถึงตัวแผงกัน ดูแค่ภายนอกอะ่ะ ผมรู้สึกว่ามันกองแก๊งมากเลย พอเห็นสีพอเห็นการหล่อ มันไม่สวยเลย แต่พอผมได้มาจับเนื้อพลาสติกจริงๆแล้วอะถ้าถามว่ามันมีรอยพวกนี้มีไหมมันมีนะ เนี่ย ไอ้คุณจะเห็นรอยพวกนี้ปะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นปะรอยลายงารอยแตกร้าวอะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องปกติของโมจีนอยู่แล้ว แต่เนื้อพลาสติกอ่ะผมไม่เข้าใจว่ามันแบบมันมันแน่นอ่ะ มันรู้สึกไม่ก้องแก๊งอ่ะ มันเป็นพลาสติกที่แบบเอ๊ะมันอธิบายไม่ถูกว่ะ แต่แต่มันไม่ก้องแก๊งอ่ะ เออมันไม่มันไม่จีนอ่ะ มันดูแน่นไปหมดเลย มันดูเต็ม มันดูแน่น อธิบายไม่ถูกนะครับ คือเนื้อพลาสติกมันดีกว่าโมจีนทั่วไปแล้วกัน แต่สีอ่ะไม่สวย สีโครงในผมบอกเลยว่าไม่สวย มันจะเป็นสีออกแบบน้ำตาลน้ำตาลไม่ดำ โครงในเนี่ยโดนทำสีแน่นอน ผมบอกไว้ก่อน แต่เห็นแล้วแบบครั้งแรกแล้วคือเซอร์ไพรส์เลยเนี่ย มันคือแผงพวกนี้ครับ พวกแผงสีขาว แผงสีแดง แผงสีน้ำเงิน แผงสีฟ้าพวกนี้ คุณดูดิ คุณจะเห็นนะว่ามันไม่สะท้อนแสงเลยเว้ย เดี๋ยวผม ผมอยากให้คุณเห็นเนื้อพลาสติกมันอะ คุณจะเห็นว่ามันมันไม่สะท้อนแสงเลยอะคือผมบอกเลยนะ ถ้าให้ผมเดานะตัวเนี้ย พลาสติกอะมันฉีดมาดีมากๆแล้วแหละ แต่แต่ผมว่าเขาเอาไปชุบเคลียร์ด้านมาให้แล้ว ก็คือคุณแทบไม่ต้องทำสีเลยอะคือคุณจะไม่เห็นแบบรอยพลาสติกแตกมีรอยบุ๋มไม่มีเลยนะครับตัวนี้ผมบอกเลย ที่ผมเช็คดูมาคร่าวๆอ่ะไม่เห็นเลยนะ ดูดิ เฮ้ยคือมันดีมากนะ มันพ่นมันเหมือนมันพ่นเคลียร์ด้านมาแล้วอ่ะคุณไม่จำเป็นต้องพ่นเคลียร์ด้านซ้ำอ่ะคุณสามารถต่อดิตัดเส้นได้เลย เป็นหนึ่งในตัวแรกของโมจีนนะครับ ที่ผมไม่จำเป็นต้องเหนื่อยทำสีพวกชิ้นพวกนี้เลย ผมจะทำตัวเนี้ยผมบอกเลย ผมจะทำแค่สีโครงใน แล้วจบเลย แล้วก็ต่อดิเลย พวกชิ้นพวกข้างนอกเนี่ย ไม่จำเป็นต้องทำสี มันดีมาก มันดีขนาดนั้นจริงๆ ผมอยากให้คุณเห็นเดี๋ยวเนี่ย คุณเห็นปะ มัน มันเป็นผิวสัมผัสของเคลียร์ด้านเว้ย มันคือการที่มันพ่นเคลียร์ด้านมาแล้ว ผมว่าเขา แต่เขาคงไม่พ่นหรอก ผมว่าเขาน่าจะชุบมานะครับ คือพอหล่อแผงมาเสร็จแล้วใช่ไหม แล้วเขาก็เอาอันเนี้ยไปชุบ ชุบเคลียร์ด้านมาเลย มันเลยออกมาเป็นแบบนี้ ซึ่งมันสวยมากนะ เนี่ย แม่งโคตรสวยเลย อยากรู้มันชุบหรือเปล่า เดี๋ยว ทางแก้ดูง่ายๆครับ แป๊บหนึ่ง ผมหาครีมก่อน นี่ คุณอยากรู้ปะ ผมมาดูครั้งแรกแล้วผมก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกัน ผมก็เลยมาพิสูจน์พร้อมพวกคุณครับ ผมสันนิษฐานไว้นะว่ามันน่าจะชุบเคลียร์ด้านมา ชัวร์ครับ ให้ดู ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ผมว่าเขาชุบเคลียร์ด้านมาให้แล้ว ซึ่งแม่งดีมากนะ ผมไม่รู้ ผมไม่รู้ว่าผมถูกหรือเปล่านะ แต่ดูจากไอ้ไอ้ชิ้นเนี้ย ถ้าเราตัดออกมา ถ้าหากว่ามันหล่อเนื้อพลาสติกมาเป็นแบบด้านเลยอะข้างในอะมันจะไม่เงา แต่เนี้ยมันพอโดนตัดแล้วมันมีความเงานะครับ เนี่ยครับ มันเป็นเนื้อพลาสติกธรรมดาเว้ย แต่ข้างนอกอ่ะมันเป็นเนื้อพลาสติกสัมผัสแบบด้าน เหมือนมันพ่นเคลียร์ด้านมาให้แล้วอ่ะ อย่างที่ผมบอกครับ คือมันมันสวยมากอ่ะ คือแบบผมไม่เคยเห็นโมจีนที่แม่งแบบสวยอะไรขนาดเนี้ย คือเนื้อพลาสติกนี่คุณดูเลยนะ detail เนี่ยผมบอกเลยโคตรคม โคตรคมจริงๆ อือหืออ่ะ ชิ้นอย่างชิ้นปราบเซียนพวกนี้ ไอชิ้นพวกเนี้ยคุณจะเห็นพวกพวกฝั่งนี้ปะเนี่ย ไอพวกชิ้นที่มันเป็นเหลี่ยมสันอย่างเงี้ย เหลี่ยมสันเยอะๆอย่างเงี้ย ปกติแล้วอ่ะมันจะมีแบบขี้พลาสติกออกมา แต่เนี้ยมันไม่มีเว้ย แล้วมันเหลี่ยมมันแบบมันคมมากอ่ะ มันไม่มีขี้พลาสติกแล้วมันก็คมมาก คือแบบไอ้ชี่มันดียังวะ ผมบอกเลยนะ ผมไม่เคยเห็นโมจีนที่แม่งทำได้ดีขนาดเนี้ยมาก่อนเลยอะนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ผมเห็นแล้วผมแบบว้าวมากอ่ะ เนี่ยครับ มันพ่นเคลียร์ด้านมาให้แล้วจริงๆนะเว้ย มันพ่นเคลียร์ด้านมาข้างนอกว่ะ อย่างที่บอก มันพ่นเคลียร์ด้านมาจริงๆ ข้างในอ่ะมันเป็นพลาสติกเงาปกติ แต่ข้างนอกอ่ะมันพ่นมาแล้ว ซึ่งถ้าใครที่เป็นซื้อมาแล้วตั้งใจเอาไปทำสี ผมบอกเลยว่าก็อาจจะเหนื่อยนิดนึง เพราะว่าผิวสัมผัสของพลาสติกมันด้าน มันด้านเลยนะครับ มันไม่ใช่ด้านจากเนื้อพลาสติกอ่ะ มันคือด้านแบบความด้านละเอียดอ่ะ มันคือความด้านของเคลียร์ด้านอ่ะ คือถ้าใครเคยพ่นเคลียร์จะรู้ว่าความด้านของเนื้อพลาสติกกับความสากมือของเคลียร์ด้านอ่ะ มันมันไม่เหมือนกันเลยอ่ะ มันคนละเรื่อง ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นความสากมือของของเคลียร์ด้านอ่ะ มันไม่ใช่ความสากมือแบบเนื้อพลาสติก อ่า ประมาณนี้ เหมือนกัน สีเหลืองก็พ่นเคลียร์มาแล้วเหมือนกัน จากมุมมองของผมอะผมส่องมันใกล้ไฟมากๆอะนะ เนี่ยแทบจะใกล้ไฟใกล้กล้องมาก มันไม่สะท้อนแสงเลยแม้แต่นิดเดียวอ่ะ คือแบบแม่งสวย ผมอยากให้มันออกมาอีกหลายๆตัวเลยอะถ้ามันจะทำเนื้อพลาสติกมาแบบนี้ คือผมไม่ต้องเหนื่อยทำอะไรเลย แล้วสีมายังสวย detail คุณดูดิ คุณเห็น detail ปะ เส้นมันเล็กมากเลยนะเว้ยแค่เนี้ยแต่แม่งโคตรคมอ่ะปกติไอ้เส้นเล็กๆอย่างเงี้ยโมจีนแม่งไม่มีทางนะเว้ยที่มันจะทำได้คมขนาดเนี้ย นี่มันทำคมมากอ่ะเฮ้ย แม่งบ้าไปแล้วอ่ะแล้วเนื้อพลาสติกแม่งแบบไม่มีหลุมไม่มีบ่อไม่มี ไม่มีขี้พลาสติกไม่มีหล่อเกินไม่มี ไม่มีอะไรที่มันแย่เลยอ่ะ มัน ไม่อยากพูดคำนี้เลยว่ะแต่ <laughs> แต่ ไม่อยากพูดคำนี้เลยแต่แบบ มันดีกว่าบันได <laughs> เออ ที่มันดีกว่าบันไดจริงๆนะเคลียร์แบบเนี้ยมันจะมีแค่แผงสีพวกแผงโครงในอะที่มันมันไม่ค่อยดีอะแต่ที่เหลือแม่งดีมากแม่งดีกว่า <laughs> กูไม่อยากพูดคำนี้เลยจริงๆเหี้ยแต่แม่งดีกว่าบันไดจริงๆอะตัวเนี้ยแม่ง พลาสติกแม่งโคตรดีเลยแล้วราคาแม่งโคตรถูกอะแล้วแบบ คุณเห็นปะ อ่ะ ไหนว่าหลุมไหนว่าบ่อ แม่ง ไม่มี <laughs> ไม่มีที่ติ <laughs> กูพูดคำนี้กับโมจีนเหรอวะเนี่ยพูดถึงหลุมบ่อเนี่ยเดี๋ยวผมขอดูแผงสีนี้ก่อนนะ ถ้าใครดูรีวิวตัว ดับเบิล โอ เซเว่น ซอสของผมมาจะรู้ว่าแม่งเป็นหลุมบ่อเยอะขนาดไหนนะครับอันเนี้ยเท่าที่ผมดูด้วยสายตานะ ไม่เห็นว่ะ เห็นแต่แบบแตกลายงาเงี้ย เนี่ย แต่เป็นหลุมเป็นบ่อที่จะทำให้พลาสติกแม่งแบบ เนื้อแตกออกจากกันอะ ไม่มีไม่มีอ่ะคุณดูด้วยตาคุณเองแล้วกันนะ ไหนหลุมอะไหนบ่อไหนรอยแตกอะไหนรอยหล่อเนื้อพลาสติกไม่เนียนอะ อ่ะ เห็นปะ อ่ะเนี่ยดูชิ้นใหญ่เนี่ยพวกชิ้นใหญ่ๆเนี่ยมีปัญหาพวกหล่อไม่เต็มหล่ออะไรเงี้ยหล่อยากอ่ะเนี่ย อืม ไม่มี undergate มาแทบทุกชิ้นอะอ่ะ ผมเป็นคนที่ไม่ชอบ undergate นะบอกไว้ก่อน เพราะว่าไม่ต้องตัดสองรอบแต่ เข้าใจได้เพราะว่า เขาน่าจะพ่น clear มาด้วยอย่างที่ผมบอกพอพ่น clear มาให้แม่งก็เลยต้อง undergate เพราะว่าถ้าตัดออกไปเราจะเห็นรอย clear โอ้มีแผง pc แผง pc นี้ต้องดูกันระยะยาวนะ พวกแผง pc พวกนี้ครับเนี่ยมี pc มาสองแผงเลยนะ ยิ่งแผง pc เยอะไอ้แผง pc ของจีนเนี่ยแม่งขึ้นชื่ออยู่แล้วว่า แตกหักบานกระจายนะครับ ต้องมาดูระยะยาวกันแต่ระยะสั้นตอนนี้ก็คือ ไม่มีปัญหาทางด้านการหล่อนะ สวยทุกตัวมันเล็กๆน้อยๆมันก็เก็บมาหมดเลยเนี่ย ดูอย่างนี้เลย เห็นปะ คงเพราะมันถอดออกมาจาก Perfect Grade ด้วยมั้ง เนี่ย ชิ้นอย่างเงี้ยมันยังทำมาให้เลยอะปกติไอ้พวกกระโปรงหลังอะแม่งไม่ค่อยมีนะอย่างเงี้ย เนี่ย มีท่อมีอะไรมา เออ เก็บรายละเอียดมาดีว่ะ แต่แผงนี่เหมือนมัน มันทำแผงหน้าตาแปลกๆเว้ย ไม่เข้าใจว่ะเอาอย่างเงี้ย เอ็กซ์ ซี มีมาสองแผง แผงหนึ่งเป็นแผงเต็มเงี้ย อีกแผงหนึ่งไม่มามาครึ่งหนึ่ง แล้วอันนี้มันเว้นไว้ทำมะเขืออะไรวะ ไม่รู้ เออ นั่นแหละ ก็มีปัญหามีไหม ก็เนี่ยแหละ คงเป็นปัญหาที่ว่าแผงมาแล้วคุณต้องใช้เวลาในการเรียงแผงค่อนข้างเยอะ ต้องเทียบจากคู่มือใบต่อนะครับ โอ้โห cockpit โมจีน โอ้โห นี่ใช่ cockpit ไหม ผมว่าใช่ คุณดู detail บ้าไปแล้ว โมจีนแม่งทำ detail cockpit ขนาดนี้เลยเหรอ ใช่ปะวะ น่าจะใช่แหละ มันดูเป็นที่นั่งมากสุดแล้วอ่ะ ขายเงี้ย เตรียมตัวโดนบันไดฟ้องได้เลย บอกเลย น่าจะอยู่ไม่นานว่ะแบรนด์เนี้ย เอาเดี๋ยวมาเปิดคู่มือไล่ดูกันดีกว่านะครับว่า แผงที่ได้มาหน้าตาแบบไหนบ้าง เริ่มจากแผงเนี่ย เอ็กซ์ ซี part เห็นปะมันจะแบ่ง part มาแปลกๆอ่ะเนี่ยอย่างผมบอก เอ็กซ์ ซี หนึ่งแผงเต็มกับหนึ่งแผงครึ่ง เนี่ย คือ เอ็กซ์ ซี อย่าง A อย่างเงี้ยแม่งแม่งให้มาแบบงงๆอ่ะ เออ มันจะเป็นประมาณเนี้ย คือคุณดูคู่มือแล้วคุณต้องต้องทาบอ่ะ คุณไม่คุณดูแค่เนี้ยไม่ได้อ่ะ คุณต้องทาบดูด้วยว่ามันมันใช่หรือเปล่าอ่ะ อ่าเนี้ย เอ็กซ์ ซี อ่ะนี่นะ เอ็กซ์ บี นะ อันนี้คือ เอ็กซ์ บี นะ ดูตามผมไปเลยนะ อันนี้ M หรือ W วะ น่าจะ W ดูจากตัวเลขแล้ว อ่ะ W ไม่ใช่ M เหรอ แต่ตัวเลขมันกลับหัวอยู่ทางเนี้ยเนี่ยเห็นปะเนี่ยเลขหกอยู่อย่างงี้ โดยปกติแล้วถ้าเราหันหน้าเนี่ยหกเจ็ดอยู่งี้ อันนี้มันควรเป็น W ปะหรือมันคือ M แม่งเป็น M เอาเอาดิเอางงวะงง แต่จริงๆเนี่ยถ้าคุณหันหน้ามันเป็น M เลขคุณจะกลับหัวนะ แต่ถ้าเลขคุณไม่กลับหัวเลขหก W มันจะถูกฝั่ง มันจะเป็น W แต่มันคือ M นะ อ่ะดูไว้ M เช็คไปตามผมนะครับ V ถูกต้อง N เป็นปืนนี่นะ N อันนี้ N A ถูกต้อง เอ็กซ์ เอ สองแผงไม่มีปัญหา อันนี้ไม่มีการตัดแผงตัดอะไรเป็นแผงเต็มสองแผง เอ็กซ์ เอ U สองแผง pc มีสองแผงไหนขอดู pc หน่อย pc สองถูกต้อง pc หนึ่งมางี้ถูกต้องแผง T มาเป็นตัว L งี้นะนี่แผง T ต้องนะครับมีหลุดออกมาชิ้นหนึ่งเดี๋ยวต้องเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ดีๆเดี๋ยวหายแผง A เห็นไหม A A เนี่ยมันมาอย่างงี้นะแผงเล็กแผงหนึ่งแล้วก็แผงใหญ่แผงหนึ่งนี่คือ A นะ A ทั้งคู่ตอนเช็คแผงตอนแรกงงชิบหายแล้วผมว่า A มันมาหน้าตาอย่างเงี้ยสองอันนะ B หนึ่งไอแผงนี้อยู่ไหนโคตรปวดหัวผมบอกเลยอ่านี่ก็ B โอเคเขียนมาเหมือนกันไม่เหมือน <laughs> ไม่เหมือนในคู่มือแผง B มันให้มาเต็มแผงสองแผงแต่ในคู่มือแผง B มันให้เต็มหนึ่งแผงครึ่งแผงหนึ่งเห็นปะเนี่ยแผงหนึ่งแม่งจะเต็มเต็มนี่เลยมีชิ้นนี้อีกแผงหนึ่งมันจะไม่มีเห็นปะมันจะไม่มีไอ้มือหลังมือแต่แผงที่ให้มามีหลังมือดูดีๆมันต้องเบิ้ลมาสองแผงนะ B อ่ะเออ R อันนี้ดูไม่ยาก R นี่ R อยู่ไหนแผง R สัตว์ แผงแผง R ไม่มีในคู่มือระวังด้วยในใบต่อมีป่ะเดี๋ยวผมเดากันนะมันมันน่าจะเป็นชิ้น ตรงช่วงไหล่ดูจากสีแล้ว R ต้องใช้นะในใบต่อมี R อาร์ สาม นะแต่ในคู่มือแผงอ่ะไม่มีแผง R นะคุณเช็คได้เลยเนี่ย A B C H I J M T U V Q N W X Y X A X C X B P C P C Hand Part ไม่มีแผง R แต่ต้องมีเวลาเช็คแผงระวังลืมแผง R แผง R ต้องมีถ้าแผง R หายแสดงว่ามันไม่ครบโอ้โหใครจะดูวะเนี่ยเฮ้ยอันนี้อันตรายนะไม่มีในคู่มือใบต่อเนี้ยอย่างเงี้ยคืออันตรายนะถ้าหากว่าคุณมาเช็คแผงตามคู่มือแล้วแบบสมมติไอ้ไอชิ้นเนี้ยของผมอะแม่งหายไปผมก็จะไม่รู้เลยนะจนกระทั่งผมต่อมันไปจนจะเสร็จแล้วอะผมเพิ่งรู้ว่าแผง R ผมหายเฮ้ยอันนี้อันตรายนะห้ามลืมนะครับโอ้โหระวังระวังอันนี้เสี่ยงต่อไปแผงเมื่อกี้มันเป็น M อันนี้ก็ต้องเป็น W แล้วล่ะใช่ไหมอ่ะใช่เนี่ย W ถูกต้อง X ไม่ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดนะฮะ X H สีเหลืองอ่ะมีนี่ H มีในคู่มืออ่ะนี่แผง C มีหนึ่งแผง Y มีแผงหนึ่งนะ Q หนึ่งแผงถ้วนครบต่อไปเป็นแผงมืออันนี้แผง I มันก็มีมาเนี่ยนะครับเป็นแผงสีใสแผง I แล้วก็แผงมืออืม มือแบบนี้นะมันเหมาะจะอยู่บน Perfect Grade มากกว่าที่จะอยู่บนบน Master Grade อ่ะคือชิ้นมันเล็กอ่ะข้อมือมันเล็กของโมโมโกะแม่งขยับข้อนิ้วได้ทุกข้ออันนี้มันอ่าอันนี้โชคดีหน่อยหรือเปล่าวะโชคดีหน่อยไหมเฮ้ยแล้วมันจะต่อไงอ่ะไม่รู้อ่ะเดี๋ยวต้องลองตัดออกมาดูโอ้แต่ถ้าเป็นอย่างที่ผมคิดนะก็คือเขาต่อแบบเขาหล่อแบบประกบมาให้แล้วอ่ะใช่ไหมหนึ่งสอง ใช่เนี่ยมันมีสองสองชิ้นอ่าถูกต้อง สองข้างมือมันประกบมาให้แล้วโห มือแบบนี้นะผมบอก อันตรายนะ จริงๆอ่ะไม่ควรให้มาด้วยซ้ำควรให้เป็นมือแบบปกติมา มือแบบนี้ไม่เหมาะเลยนะดาบเอ่อโอ้โหผมไม่ทันได้สังเกตให้คุณดูคุณเห็นไหมฮะฮะไม่มีฟองน้ำเลยขนาดหล่อชิ้นใหญ่ขนาดนี้ยังไม่มีฟองน้ำเลยอ่ะสุดโอเคหลักๆประมาณนี้นะครับสิ่งที่ต้องระวังผมสิ่งที่ต้องระวังของตัวนี้นะผมบอกเลยนะแผง R นะย้ำอีกรอบนึงนะครับแผง R เนี่ยถ้าคุณ มาเช็คโอ้โหใครที่ไม่ได้ดูคลิปผมจะทำยังไงวะคงรู้ด้วยเซนส์ละมั้งถ้าคุณไม่ได้เช็คแผงอ่ะแล้วคุณต่อไปเลยแล้วมันมีแผง R ก็โชคดีไปแต่ถ้าเขาลืมใส่แผง R มาให้คุณอ่ะคุณจะไม่รู้เลยเว้ยจนกว่าคุณจะต่อมันเสร็จอ่ะคุณถึงจะรู้ว่าเฮ้ยมันขาดไปแผงนึงอ่ะระวังนะช่วงนี้ผมต้องตัดไว้ต้นคลิปเลยอ่ะไม่งั้นโอ้โหคนพลาดเยอะมากแน่เลยระวังนะครับแผง R เนี่ยมันไม่มีในคู่มือนะอันนี้เป็นเรื่องที่ให้อภัยไม่ได้นะครับผมบอกเลยสำหรับการต่อโมต่อไปที่ต้องระวังคือแผงมือแผงมือมันประกบมาหากันอย่างนี้นะมันประกบมาให้แล้วผมยังไม่ไม่ได้ต่อนะผมเลยไม่รู้ว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นแบบไหนแต่ผมเดาว่าคุณต้องระวังกับการตัดการอะไรมันมากๆเลยนะครับเอาไว้เดี๋ยวตอนผมต่อเดี๋ยวผมผมทำให้ดูอีกทีนึงแล้วกันว่ามันทำยังไงอะแต่ผมดูแล้วน่าจะเหนื่อยอะมือแม่งโหยิ่งขยับได้หลายข้อนิ้วอย่างเงี้ยเหนื่อยแน่นะครับเอาหลักๆประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปการ unbox เจ้าตัว Sword Strike นะครับของวูจิโมเฉียงโมเชียงอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยของ เอ ที เอช ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับก็หลังต่อเสร็จเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็รีวิวไว้คร่าวๆเท่านี้แล้วกันนะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยสวัสดีครับ